มา วันนี้มี มะม่วงสุก จากสวนหน้าบ้านนิดหน่อย ลูกหม่อนสุกนิดหน่อย แล้วก็ซื้อส้มเขียวหวานเพิ่มกับละมุด เดี๋ยวเราจะให้ละมุดเขาก่อน หาละ ปลาล้อปลาแหล อ่ะ Good girl. You good boy, you want? Good boy. อ่ะ Good boy. อ่ะ Come on. อ่ะ ทีนี้เป็นส้มเขียวหวาน ไม่รู้เขาเคยกินหรือเปล่า น่าจะเคยกินอยู่นะ ปอกเปลือกหน่อยนะลูกพี่ อ่ะ อ๋อ แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน มามี่ โอเค you get it. เคยกินอยู่ อ่ะ มามี่ มามี่ โอเค you get it. แม่ลูกอ่อน อ่ะ You want? อ่ะ จ่าฝูงเลย เอาเฟีย อย่ามาแย่งนะ อย่ามาแย่งทั้งถุงนะ แบ่งกัน อ่ะ โดนไล่ตัวนั้น อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก อย่าไปแย่งกันลูก แบ่งกัน แบ่งกัน อ่ะ ตัวเล็ก นะ หยิบเอา หยิบเอา เห็นไหม อย่าแย่งไปหมดละ No, you eat yours. ตะกละกินยังไม่หมดเลย นะ วิ่งแย่ง มะม่วงมีนิดเดียว อ๋อ ลูกอ่ะ โอ้ย ลิงชอบกินมะม่วงสุก You want? อ่ะ Good girl. Oh, no, no. ตัวเมียไปไหนหมดละ มามีไปไหนหมดละ โอ้ย แบ่งตัวอื่นหน่อยลูก อ่ะ ลูกหม่อน อ่ะ You want? อ่ะ เขาชอบกินลูกหม่อนอยู่นะ อ่ะ you want หลายรอบแล้วตัวนี้กินเก่ง อ่ะ ดูสิปากก็ยังคาบอยู่ มามี อ่ะแม่ลูกอ่อนเธอวัน เธอเอาอีกไหม โอ้ยอ่ะ แย่งกัน อ่ะ เขากลัวตัวใหญ่ นี่เสนอหน้าตลอดเลยอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะลูกอ่ะ เก็บเอาเก็บเอา อ่ะ เก็บเอาเก็บเอาลูกมอนอ่ะเก็บเอา เดี๋ยวมันสุกแล้ว เก็บมาให้อีกอ่ะตัวเล็กอ่ะ เก็บเอา กินเก่งนะเนี่ย มาเฟีย จ่าฝูง หมดแล้วลูกมะม่วงสุกไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยชอบกินมะม่วงเหรอ No no ดูสิ กัดหางกัน หมดแล้วลูกหมดแล้ว See you tomorrow okay เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่